สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่น้อย Story คลิปนี้แม่น้อยจะมาเล่าเรื่อง ต้นไผ่กับต้นโอ๊ก ในป่าใหญ่ มีต้นโอ๊กสูงใหญ่ ยืนตระหง่านอยู่ริมลำธาร เขาภาคภูมิใจในลำต้นที่แข็งแรง ใบไม้ที่เขียวชอุ่ม และรากที่ลึกแน่น ไม่ไกลกันนัก มีต้นไผ่เรียวเล็ก ยืดตัวขึ้นอย่างอ่อนช้อย ต้นโอ๊กมองไผ่ด้วยความเวทนา เจ้าเล็กและบอบบางเหลือเกิน เขาพูด ต้นไผ่ไม่ได้โกรธที่ต้นโอ๊กดูแคลน เขายิ้มและกล่าวเพียงว่า ข้ารู้ตัวว่าข้าไม่แข็งแรงเท่าเจ้า แต่ข้าก็เรียนรู้ที่จะยืดหยุ่น ต้นโอ๊กหัวเราะเบาๆ ไม่คิดว่าความยืดหยุ่นจะสำคัญอะไร แต่ไผ่ไม่ได้โต้เถียง เพราะเขาเชื่อว่า เวลาเท่านั้นจะเป็นคำตอบ เมฆดำเริ่มปกคลุมท้องฟ้า ลมแรงพัดกระหน่ำ ฝนเริ่มตกหนัก จนพื้นป่าเฉอะแฉะ และน้ำไหลเชี่ยว ต้นไม้หลายต้นต่างสั่นไหว แต่ต้นโอ๊กยังคงยืนหยัดไม่ยอมเอนไหว ต้นไผ่โน้มตัวไปตามลม เงียบและนิ่ง คืนหนึ่ง พายุใหญ่โหมกระหน่ำรุนแรงกว่าที่เคย ต้นไม้หลายต้นล้มลงด้วยแรงลม รวมถึงต้นโอ๊กผู้หยิ่งผยอง เขาพยายามต่อต้านแรงลม แต่กลับหักโค่นกลางลำต้น ในขณะที่ต้นไผ่ยังยืนอยู่ แม้จะถูกลมโหมซัดจนนอนราบกับพื้น เช้าแล้ว พายุสงบลง ป่ากลับเงียบอีกครั้ง ต้นโอ๊กนอนราบอยู่กับพื้น แตกเป็นสองท่อน ต้นไผ่ค่อยๆลุกขึ้นมา ยืดตัวใหม่ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาเงียบ แต่ภายในเขาเปี่ยมด้วยความเข้าใจ ต้นโอ๊กที่หักลงพูดกับต้นไผ่อย่างอ่อนแรง ข้าไม่เคยเชื่อว่า เจ้าจะอยู่รอด แต่วันนี้ข้าเข้าใจแล้ว ต้นไผ่ก้มลงตอบเบาๆ ข้าไม่ได้อยู่เพื่อชนะใคร ข้าอยู่เพื่ออยู่รอด และเติบโต ต้นโอ๊กยิ้มเศร้า ก่อนจะหลับตาลงอย่างสงบ เมื่อเวลาผ่านไป ซากของต้นโอ๊กกลายเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้เล็กๆ ต้นไผ่ยังคงอยู่ สอนบทเรียนให้กับต้นอ่อนรุ่นใหม่ ด้วยความเมตตา จงเรียนรู้จากความล้มเหลวของผู้อื่น และจงเติบโตอย่างอ่อนน้อม เขากล่าว ต้นอ่อนเงยหน้าฟังอย่างตั้งใจ ทุกเช้า ลมจะพัดเบาๆ ผ่านป่าไผ่ไหวเอนไปมาตามสายลม เงียบ งาม และมั่นคง ไม่มีใครจำความสูงของต้นโอ๊กได้อีกต่อไป แต่ทุกคนรู้จักต้นไผ่ที่ยืนหยัดอยู่ได้ทุกฤดูกาล และเรื่องราวของต้นไผ่ยังคงก้องอยู่ในสายลม เรื่องเล่านี้ให้ข้อคิดอะไรกับเราบ้างคะ ในมุมมองของแม่น้อยคิดว่า อย่าหลงในพลัง หรือรูปลักษณ์ของตนเองจนลืมฟังผู้อื่น ความอ่อนน้อมถ่อมตนและยืดหยุ่น เป็นคุณสมบัติของผู้มีปัญญา ผู้ที่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง มักอยู่รอดและเติบโตได้ในทุกสถานการณ์ และท้ายที่สุด ชีวิตที่มีคุณค่า คือชีวิตที่ส่งต่อบทเรียนให้กับผู้อื่น ความคิดเห็นของทุกท่านล่ะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องแม่น้อย Story ด้วยนะคะ ด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันนะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ